ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน คลิปนี้นะครับเราจะมาว่ากันถึง บนนะครับ2ตัวมา1ตัวเนาะมันเป็นสูตรเก่านะวันที่แล้วก็ลง ถ้า พี่น้องท่านใด จดสูตรไว้ก็ ดูก็ได้เด้อไม่ดูก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน อันนี้ผมลง ให้พี่น้องที่เขามาใหม่เบิ่งแน่นะครับแต่สมาชิกเก่าเพิ่นก็น่าที่ ล่วงหน้าไปแล้วล่ะนะครับ กระสูตรมันบ่ได้ยากนะ เนี่ยใช้2ตัวนี้บวกกันนะครับเนี่ย5บวก0ได้เท่ากับเลข5นะครับ5บวก5คงที่ มันจะได้หากับ0นะได้เลข2ตัวมา1ตัวนะครับ ผลออกที่4 5 3 เลข5นะครับ ไปที่หลัก10งวดต่อไปนะครับ4บวก3 7 7บวก5เป็น12ได้7กับ2ผลออกที่7 8 2นะครับอันนี้มา2ตัว7ไปหลักร้อย2ไปหลักหน่วยนะ งวดต่อไปนะครับ ก็7บวก2นะ7บวก2เท่ากับเลข9 9บวก5เท่ากับ14ได้9กับ4ผลออกที่4 7 8นะครับ เลข4 <coughs> ไปที่หลักร้อยนะครับ มันเป็นบน2ตัวมา1ตัวนะมันจะไปหลักใดกะ ยังบ่รู้นะครับ งวดต่อไปนะครับ4บวก8เท่ากับ12ได้เลข2 2บวก5เท่ากับ7นะครับ เด่นที่2กับ7ผลออกที่8 1 2นะเลข2มาที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อไป8บวก2เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5 0บวก5ได้5นะครับ ได้0กับ5ผลออก2 0 2เลข0ไปที่ตำแหน่งหลัก10นะครับ <coughs> งวดต่อไปนะ2บวก2นะครับ2บวก2เป็นเลข4 4บวก5เท่ากับ9ได้4กับ9นะ4กับ9ผลออกที่4 4 6นะครับ4 4 6เลข4มันจะไปร้อยไป10ไปหน่วยกระซังมันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ4บวก6เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5ได้0กับ5ผลออกที่9 5 1นะครับเลข5 งวดต่อไปนะครับ9บวก1นะ9บวก1เป็น10ได้เลข0 0บวก5ได้5ได้0กับ5นะครับผลออกที่990เลข0นะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย งวดต่อไปนะครับ งวดต่อไป เราก็เอาเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับ9บวก0เท่ากับเลข9 9บวก5เท่ากับ14ได้เลข9กับ4ผลออก097นะครับ เลข9นะ ไปที่ตำแหน่งหลัก10งวดต่อไปนะครับ0บวก7 0บวก7ได้7 7บวก5เป็น12ได้7กับ2ผลออกที่757นะครับ ต่อไป7บวก7เท่ากับ14ได้เลข4 4บวก5เท่ากับ9ได้4กับ9ผลออกที่5 4 4นะครับ เลข4งวดต่อไป5บวก4 5บวก4เท่ากับเลข9ได้เลข9นะครับ9บวก5เท่ากับ14ได้9กับ4อันนี้ได้4กับ9อันนี้9กับ4ผลออกที่9 7 9นะครับ เลข9 9บวก9เท่ากับ18ได้8 8บวก5เป็น13ได้เลข3ได้8กับ3ผลออกที่063นะครับ เลข3ไปที่หลักหน่วยนะ งวดที่ผ่านมานะครับ0บวก3ได้3 3บวก5เท่ากับ8ได้3กับ8นะครับผลออกที่395นะเลข3 สูตรนี้งวดที่แล้วผมก็ลงนะครับ สูตรนี้ งวดที่จะถึงนะครับ3บวก5เท่ากับเลข8 8บวก5เป็น13อ่ะงวดนี้ก็ได้8กับ3อีกนะครับ งวดที่จะถึงนี่ก็ยังเป็น8กับ3นะ เดี๋ยว ผมขออนุญาตเอามาเขียนใส่นี่ไว้นะ มีคอ6 7นะครับ ตัวเด่น3กับ8อันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรหนึ่ง จริงๆใช้อยู่6สูตรนะบน2ตัวมาตัวเนี่ย ผมใช้อยู่6สูตร <coughs> วันที่แล้วก็ลงนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ทำออกมานั้น นะ มันจะหลุดไป ตัวหนึ่งนะมันก็เลยบ่ถือนะครับ หลุดไปตัวหนึ่งมันก็เลยบ่ถือ อันนี้สถิตินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14งวดยังไม่หลุดนะครับ14งวดยังไม่หลุด นะ <coughs> แล้วก็ ถ้าคิดอีกแบบหนึ่งก็เอาตัวเดิมนั่นแหละเนี่ยเอาตัวนี้นะ5บวก0ได้5เห็นปะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งนะ พี่น้องน่าจะจำได้นะได้5 6 4นะได้4 5 6นะครับ5บวก0ได้5เพิ่ม1ลด1นะได้4 5 6ออก4 5 3ตัวนี้มันจะเป็น เลข4เลข5นะครับ4บวก3 4บวก3เป็น7ได้เลข7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ได้6 7 8ผลออกที่7 8 2นะครับ เลข7เลข8 7บวก2เท่ากับ9เลข9เพิ่มเป็น0ลดเป็น8ผลออกที่4 7 8นะครับ4 7 8เลข8อ่ะ งวดต่อไปนะครับ4บวก8เท่ากับ12มันก็ได้เลข2เลข3เลข1นะครับ4บวก8เท่ากับ12ได้เลข2ลด1เพิ่ม1นะครับ1 2 3ผลออกที่8 1 2 1กับ2นะครับงวดนี้8บวก2เป็น10ได้เลข0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1ผลออก2 0 2เลข0นะครับ 2บวก2นะครับ2บวก2เป็น4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3ได้3 4 5ผลออก4 4 6เลข4นะครับ งวดต่อไป นะ4บวก6 4บวก6เป็น10ได้เลข0 0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1นะสูตรนี้ได้0 5นะถ้าตัวชนมันก็ชนเลข0แต่ว่านี่แหละตามไอ้นี่มันตัวนี้เข้าที่เลข5ตัวนี้เข้าที่เลข1นะครับ นะ งวดต่อไป9บวก1เป็น10ได้เลข0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้9 0 1คือกัน นะ901ผลออกที่990นะครับเลข0อันนี้เลข0อันนี้เลข9เข้า2ตัวนะครับ9บวก0ได้9เพิ่มเป็น0ลดเป็น1เพิ่มลดเป็น8ดิ890นะครับ อันนี้ได้เลข9อันนี้ได้890ผลออก097เลข0กับเลข9นะครับ งวดต่อไป0บวก7นะ0บวก7ได้เลข7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ได้678ผลออก757นะ <coughs> ค่าแต่ว่าบ่ได้เบิ่งกล้อง <laughs> 0บวก7ได้7เพิ่มเป็น8ลดเป็น6ผลออกที่757เลข7นะครับ งวดต่อไป7บวก7เป็น14 4เพิ่มเป็น5ลดเป็น3ได้3 4 5ผลออก5 4 4เลข4เลข5นะครับ เนี่ยมันออก5 4 4นะ งวดต่อไป5บวก4เท่ากับเลข9 9เพิ่มเป็น10ลดเป็น8ได้890ผลออกที่979เลข9นะครับ9บวก9เท่ากับ18นะครับ9บวก9เท่ากับ18ได้8ได้9ลดเป็น7นะได้789นะครับ อันนี้ <coughs> มันเป็นสูตรดังที่เอาไปวิ่งไปทำกันนั่นแหละพอดังปุ๊บงวดเนี้ยเลขดังที่สุดก็คือเลข82นะครับ82หรือ83นี่แหละ เห็นไหม ที่เอาไปวิ่งกันมันจะเข้าตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวนะครับตัวเดียวมาแล้วมันก็จะมาเป็นสูตรนี้ นะครับ วันนี้มันหลุด แล้วก็งวดที่แล้วก็บางท่านก็ใช้บางท่านก็ไม่ได้ใช้นะ ก็ จะเป็นที่0บวก3ได้เลข3เพิ่มเป็น4ลดเป็น2นะได้2 3 4อันนี้ก็ได้3กับ8ผลออก3 9 5นะครับเลข3มันก็ยังเดินอยู่นะ งวดนี้นะครับ3บวก5เท่ากับเลข8เพิ่มเป็น9ลดเป็น7เนี่ย บางทีมันอาจจะมา2ตัวเด้อ อาจจะเป็น8กับ9หรือ8กับ7อย่างเงี้ยเพราะตัวนี้มันได้8กับ3ถ้า8ไม่มาก็เลข3มานะครับ เพราะว่ามันก็เคยเข้า2งวดเนี่ยเข้า100กับ10เข้า4กับ5นะครับ วันนี้เข้า4กับ5งวดนี้เข้า9กับ0 งวดนี้ก็เข้า9กับ0นะครับ อันนี้ออก4 4 6เบิ้ลอันนี้เข้าที่เลข0แล้วก็เนี่ยเข้า4กับ5เข้า7กับ8นะครับ สูตรล้างเนี่ยมันเคยมา2ตัวก็มีนะครับเคยเข้า2ตัวก็มี นะ7 8 9นะเขียนใส่เด่นไว้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาคัดกัน ใช้สูตรเดียวกันนะครับ แต่เราอย่าเพิ่งเลือกเอาตัวชนนะครับเป็น7 8 9เอาไว้เป็นตัวเลือกเด้อ ซึ่งตัวเลขยังบ่ได้จับนะครับมันมีอีกหลายสูตร นะ <coughs> บางท่านก็ เดินล่วงหน้าไปก่อนนะครับบางท่านก็ ยังไม่ได้อันนั้น ก็โอเคนะครับ นะ3กับ8เนาะ ซึ่ง ไอสูตรพวกนี้นะครับ งวดก่อนพูดมันออก ผมใส่แบบนี้แหละ แต่มันยังไม่เข้าตรงนะยังไม่เข้าเต็มนะครับ มันได้ 4 6 0จับกันแล้วจับไขว้กันแล้วนะครับ วันนี้ มันเป็น640มันออก063นะลดไปแต้มหนึ่ง แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ เนี่ย งวดที่ผ่านมานะครับ เห็นไหม ผมใช้สูตร2ตัวมาตัวนี่แหละแต่มันชนกันที่8กับ3เยอะนะครับแล้วก็มี9กับ6มันได้แค่เสียวนะ3 6 9แต่มันออก3 9 5นะครับ ถึงวันนี้ผมกับสีวินคือกันเนี่ยใช้บน2ตัวมาตัวนี่แหละอันนี้ผมลงไปแล้วนะเมื่อกี้นี่สูตรหนึ่งทั้งหมดใช้อยู่1 2 3 4 5ใส่อยู่ทั้งหมด6สูตรนะครับผมลงไปแล้วสูตรหนึ่ง นะก็คือสูตรนี้แหละ ถึงมันเด่นที่3เด่นที่8กับ3นะ อันนี้เป็นสูตรรอง3ตัวนะเอาไว้เฉยๆนะครับเผื่อ มีสูตรใด ส้นกันที่เลข9บ่หรือว่าส้นกันที่เลข7ผมก็จังมาว่ากันนะ ก็เป็นสูตรเก่าทั้งนั้นนะครับ มีงวดที่แล้วลดไปสูตรหนึ่งที่เลข8กับ2นะ ที่เหลือนี่8กับ3 8กับ3 8กับ3 9กับ6มาตัว2กับ3มาตัวนะ มันชนกันก็เลยจับเลขบ่ถึกนะงวดนี้ก็อย่าชนกันหลายๆ <coughs> ให้มันพ่อได้จับเลข ได้นะครับ แต่โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ได้เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้นะบน2ตัวมาตัวเดี๋ยวเจอกันอีก คลิปหน้านะครับ สูตรมันบ่ได้บวกยากดอก ใช้ไม่กี่ตัวนะใช้เลข2หลักบวกกันแค่นั้นเองนะครับเป็น ตามสไตล์ช่องเฮา นะพี่น้องก็ได้เด่นไปแน่ๆละยังมี8อยู่เด้อ8กับ3นี่ตัวไหนจะมานะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ